หางานวันนี้สวัสดีครับ โรงเรียนเพลินพัฒนา รับสมัครคนสวน รายละเอียดงาน รูปแบบงานเป็นงานประจำ จำนวนที่รับ หนึ่ง ตำแหน่ง สถานที่ปฏิบัติงาน กรุงเทพมหานคร เขตทวีวัฒนา เงินเดือนตามตกลง วันหยุดวันอาทิตย์ หน้าที่ความรับผิดชอบ ดูแลบำรุงรักษาสวน ต้นไม้ จัดบรรยากาศภายในโรงเรียน หน้าที่อื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย คุณสมบัติเพศชาย อายุ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี ระดับการศึกษาต่ำกว่า ม หก ถึง ม หก ประสบการณ์ ศูนย์ถึงสาม ปี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ ยินดีรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ คุณสมบัติเพิ่มเติม มีความขยัน อดทน ทนต่อแรงกดดันได้ดีเยี่ยม มีประสบการณ์ทำงานด้านการทำสวน ดูแลต้นไม้ สามารถทำงานในวันหยุดได้ สวัสดิการ สิทธิการเบิกค่าทันตกรรม ค่าทำงานล่วงเวลา ประกันสังคม ประกันชีวิต สวัสดิการอื่นๆ สวัสดิการอาหารกลางวัน สวัสดิการเสื้อผ้าพนักงาน ค่ารักษาพยาบาลคนไข้นอก คนไข้ใน คนไข้นอกครอบคลุมทั้งครอบครัว ประกันอุบัติเหตุ ประกันชีวิต และเงินช่วยเหลืออื่นๆ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนประกันสังคม โบนัสประจำปี ตามผลประกอบการของบริษัท ปรับประจำปีตามผลการประเมิน สนใจสมัครงานตำแหน่งงานนี้ กรุณาติดต่อ คุณดาวันสดสร้อย เบอร์ผู้ติดต่อ ศูนย์สอง แปดแปดห้า สองหกเจ็ดศูนย์ห้า ต่อ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่ง หรือ ศูนย์แปดเจ็ด แปดหนึ่งแปด สองห้าเจ็ดหก ตามวันเวลาราชการ หรือจะสมัครผ่านทางเว็บ jobbkk ดอท คอม ข้อมูลติดต่อทางบริษัทตามที่โชว์นี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวรับสมัครงานครับ